เออวันนี้วันเกิดโกโจ
เออวันนี้วันเกิดโกโจเอ้ยมีบอกด้วยเหรอดีจัง
คือเราต้องหาอะไรไปให้เขาไหมอ่ะหรือว่าแบบเราไปตัวป่าแล้วให้เขาให้ของเราอ่ะ
อ๋อ <laughs> วันเกิดปกติใครเขาให้ของคนอื่นนะ
ฮะ อ่าขับลูกกวาดได้ฮะ
เออครับลูกกวาดได้โกโจกินลูกกวาดปะวะ
โอ้ยโหอีกาไปอีกแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ เฮ้ยรดน้ำต้นไม้ด้วย วันนี้ฝนไม่ตกนะครับอย่าอู้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปซื้อเมล็ดพันธุ์มาเพิ่มอีก1,000 บาทนะครับมันก็ ขอคน อ้าว
อ้าว
เฮ้ยใครเข้าคาสิเลยเนี่ย เดี๋ยวประโยคเขาเดินอะไรเนี่ย
โดนลาก
เออคนอื่นอยู่
อืม
ที่ไซต์กันอยู่ที่ฟาร์มกันอยู่เลย ชัดป่ะอันนี้ชัดป่ะ
ก็อยากเป็นร้านขายของชำอ่ะ
อันนี้ชัดป่ะ
ชัดเลยเนี่ยคาเรนเนี่ยโอ้โห
เออ เออจะมาใช้งานของแล้วสวัสดีค่ะ เขาจะมาซื้อของมาเนี่ย พลเมืองสกาเลตทาวผู้ขยันขันแข็งเราไม่จำเป็นต้องมาประท้วงอะไรกันที่นี่ บริษัท Pufferfish ไม่ได้มาเพื่อทำลายหรือทำอันตรายใดๆในทางตรงกันข้ามพวกเรามาเพื่อช่วยปลดปล่อยเมืองนี้ ปลดปล่อยกับผีดิอ๋อไม่ใช่ พวกเราทุกคนมาที่นี่เอ้ยพวกเรารู้ว่าคุณมาที่นี่เพราะอะไร เรียกฉันว่าคาเรนก็ได้ช่วยอธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหม คุณ เบตตี้ ต่อยตบตบมาเลยยายตบตบมาเลย เมื่อปีที่แล้วมีน้ำมันรั่วไหลมาถึงเมืองของเราก็เพราะสิ่งที่พวกคุณทำนั่นแหละ คนแก่ที่อยู่บนนี้มานานอย่างฉันได้เห็นความโหดร้ายของบริษัทพวกคุณมาพอแล้ว อืม เออพวกเราไม่ต้องการมาขุดเจาะน้ำมันส้นติงอะไรแถวนี้ออกไป หยุดตอนนี้หรือแล้วก็เอาไอ้ของส้นตีนออกไปด้วยเออ
กด F ค้างเพื่อข้าม
ฮะ
โอ้โห เดี๋ยวเวลาถามแล้วคำถามแล้ววะ
ฮะ
จะเก่งว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับพวกคุณแต่ว่าใช่พวกเราเข้าใจคุณ พวกเราเป็นบริษัทขุดเจาะน้ำมันแต่ทุกอย่างไม่ได้มีด้านเดียวเสมอไปอย่างที่คุณเบ็ตตี้ได้กล่าวไว้ โอ้ยเราไม่ต้องการสิ่งสกปรก ขอโทษที่ต้องขัดนะพี่เสื้อแดงเราสามารถทำให้เกาะของเรามีชีวิตชีวาขึ้นโดยการนำคนงานนับหมื่นมาที่นี่ พอเราเปลี่ยนพิพิธภัณฑ์ให้กลายเป็นโรงเก็บน้ำมัน ขยายสถานที่ขุดไปที่ทะเลสาบแล้วข้ามไปยังชายหาดคุณเห็นภาพในอนาคตที่ฉันจะอธิบายไหม ฉันเห็นพลาซ่าที่มีเครื่องจำหน่ายของอัตโนมัติมากมายแล้วก็ คนงานหลายคนของเราต้องการย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองที่กำลังซบเซาแห่งนี้มากขึ้นแน่นอน บริษัท Powerfit สามารถช่วยให้เกาะคอรัลกลายเป็นแหล่งน้ำมันที่ดีที่สุดแสนซีวิไลซ์ เห็นภาพไหมประโยค
กด F ค้างเพื่อข้าม
อ่าชัดเลย ดูสคริปต์เนื้อเรื่องด้วย สร้างงานสร้างอาชีพดึงดูดอะไรเนี่ยเออผมว่าต้องมีข้อสอบแล้วอะ
มาสอบปะสอบปะ
ในไม่ช้าคุณทุกคนก็จะได้เห็นเมืองนี้กลับมาคึกคักอีกครั้งลองนึกภาพตามดูในเมืองที่เต็มไปด้วยพนักงาน Pufferfish นั่งชิล กันอยู่ริมท่าเรือข้างในร้านกับ Fish and Friend คนเยอะโอ้โห พี่เสื้อแดง มองภาพใหญ่ ไม่เอา นี่เราต้องมาวางระเบิดที่นี่นะครับประโยครู้ปะ ประโยคเขาสคริปต์ชัดเลย
เออ
นั่นเลย
อืม
คุณคาเรนคุณรู้วิธีการอัพบ้านไหมครับ
ไม่ตอบตกลง ก็คุณไม่ยอมทำ quest คุณไม่ยอมดูเนื้อเรื่องคุณก็ไม่รู้วิธีการอัพบ้านหรอก
เออไม่แล้วผมยังอยู่ในห้องอยู่เลยผมยังอยู่ในห้องแต่ผมโดน cutscene แล้วนะเนี่ย
คำว่าปลดปล่อยการขุดเจาะน้ำมันน่ะเหรอไอ้บ้าเอ้ย นักลงทุน Pufferfish นะ Pufferfish จะได้กำไรมหาศาลลองคำนวณดูมันจะหลั่งไหลไปที่พวกคุณด้วย
ในทุนฟัด
เอาทุกคนใจเย็นก่อนนะมันจะแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ถ้าเราใช้แต่ลมณ์เนี่ย
ใบหยกใช่ไหมโอ้โหดู
เออ
cutscene ไม่ใช่ชื่อผมด้วยซ้
คุณคาเรนขอบคุณสำหรับเวลาของคุณ
เออ
ใช่เหรอมันเป็นคาซี่ของใบหยกอะเนี่ย
ำก็ผมโอ้โหมันคือว่าใบหยกอ่ะ
โอ้ยแล้วใบหยกเขารีบจัดเลย
อุ้ยร้านแทบเปิด 9 โมง
เขาจะมาทำอะไรก็ไม่รู้นะใบหยก
ไม่นะผมเดินไปผมอ่านผมต้องดู cutscene อีกรอบปะเนี่ย
นั่นดิเราก็ skip ได้ปะถ้างั้นนะ
งั้นก็ skip แล้วแหละอ่า
ทำไมเรา cutscene กลายเป็นของใบหยกเฉยเลยใบหยกใช่ไหมไม่ใช่ผมไม่ใช่ใบหยก
รอบสอง ไม่ใช่โว้ย
ไม่ต้องมายุ่งไม่อยากรู้จักไปไกลๆชิว ก่อนนี้กำลังจะตายเออกูรู้แล้ว ไม่ได้ชื่อใบหยกเว้ย โอ้ดูแล้วต้นไม้แม่งยังรดน้ำไม่หมดเลย ใบหยกแม่งจะไป ร้านขายของช่ำอะไรไม่รู้นะ คำถามแรกเลยดีกว่าปะคำถามแรกเลยปะ
หาถามเลยถามเลยถามเลยถามพี่หยกเลย
เฮ้ยสุภโชคกำลังจะไปหาช่างไม้
อ๋อตีแมลงยก
ตีแมลงจับแมลงอะนะ
เออ
ใบหยกฮัลโหลคำถามแรก
อือฮึฮึ
คาเรนมาจากบริษัทอะไรครับ
พิทเฟอร์พับครับ
หักเลยหนึ่งคะแนน
เดี๋ยว
หักบ้านหักหนึ่งคะแนนครับ
หักไปเลยหักอะไล่ออกด้วย
ไม่บ้านคุณเนี่ยนั่นนะ เออเราเก็บอะไรมาให้โกโจได้บ้างวะ
เอาคนแปลกหน้ามันลงไปนั้นแล้ว
ก็หาเก็บแถวหน้าบ้านเขาก็ได้นี่
ฮะ
ฮะ
คือประโยคกำลังบอกว่าคุณจะคุยถังขยะไปให้เขาเหรอ
โคตรเลวเลยนะ ชิบหายแล้วเรามีอะไรครับเฮ้ยผีเสื้อผีเสื้อ อุ้ยโอ้โหมันหนีเร็วมากเลยอะ
ไปกันเลยสูงด้วย แล้วงานแล้วคันเซิลไม่ได้ด้วยนะ
เออ
ไม่ลุงลุงลุงไปไหนลุง คุยกันหน่อยคุยกันก่อนอย่าเดินเร็ว
เฮ้ยตัวนี้เก็บจับได้ปะ ไม่ได้ <laughs> มีของป่าให้เก็บไหมเนี่ยไม่มีต้องไปตกปลาแล้วนะ
เดี๋ยวยกตกปลาตรงนี้
น้ำพุมันตกไม่ได้อะ
ฮะ
ใครมันได้ อะไรเนี่ยคุณ <laughs> มาตกแข่งกับท่านเทศมนตรีเหรอเนี่ย
เออ
ต้องหาวิธีการกำจัด
ผมตกได้หลายตัวแล้วที่สมตีไม่เห็นตกได้ตัว
โอ้โห
โอ้โหมาแต่ปลานิลบวกกับใบปลิว
อืม ว่าเราเดินไปตรงนั้นเราจะโดน cutscene ปะ
ผมก็เดินไปแล้วนะ
ตรงไหนนะ
ตรงที่ประโยคอันนี้
อ๋อพัฟฟีดเนี่ยนะ
ไม่มีเนาะเออ แย่ว่ะ
โอ้แต่ไม่ใช่ชื่อคุณนะเป็นเขาคุยกับใบหยกนะเนี่ย
เฮ้ยเก็บที่หน่อย
ก็เขาไปชวนใบหยกไงก็คนประเภทเดียวกันน่ะก็อยู่ด้วยกันได้
เออ
คนที่ชอบ sabotage คนอื่นคนที่ชอบทรมานแอลไลน์อะไรเงี้ยเออ ใช่ป่ะประโยค
คนที่ไปทำบ่อน้ำมันอะไรเงี้ยปะ
เออเรียกไปทำบ่อน้ำมัน ไปขุดเจาะน้ำมันอะไรเงี้ยอืม บ้านเมืองที่สวยงามอ่ะ เอาใครมาอัปเกรดกระเป๋าไม่ทันไม่มีตังค์ไม่รู้นะครับ ตังค์หมดไม่รู้นะครับ
อืม
คือต้องไปเอาที่ไหนนะ ลืมไปละ
ร้านขายของชำครับ
ช่ำเหรอช่ำปะช่ำปะ
ช่ำเลยช่ำเลย
อ่าไปรับของมา
เงินไหลเงินไหลเงินไหล
เอา เอาไม่รู้นะไม่ทันไม่รู้นะอันเนี้ยพอหรือเปล่า พอหรือเปล่าผมจะไปปลูกพืชต่อแล้ว เราเป็นชาวไร่นะเว้ย ชิวๆอ่ะ แล้วก็อย่าลืมนะครับวันนี้ใครใช้ stamina เหลือเกิน50แล้วก็
อืม
โกโจจะชอบไอ้ลูกกวาดปะ คิดว่าไงครับประโยค เอาเฮ้ยฮัลโหลประโยค
อ่าเรียบร้อย
เอ้า ฮัลโหล
ฮะ ถามว่าอะไรนะ
คุณคิดว่าโกโจเขาจะชอบไอ้นี่เปล่าลูกกวาดอะ
ชอบชอบ
ใช่เหรอ
เอาให้ฟันผุไปเลย
ไม่ ฮะ ฮัลโหลเฮ้ย
ไปหาดอกไม้มาห้าดอก
หาดอกไม้มาห้าดอกอะไรวะ
อ๋อ
เดินจากกระถางนี้ได้ไหมวะ ไม่ได้
เออแต่ดอกไม้ผมเอาไปโยนทิ้งหมดแล้วอะดิ
หาเอาไปขายนะ โยนลงถังขยะ
เออเอาไปขายหมดแล้ว
ว่าทุกคนก็ต้องชอบลูกอมปะวะ
จริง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 
ให้ของขวัญเลย โอ้ขอบคุณนะจริงๆแล้วเธอไม่จำเป็นต้องให้อะไรฉันในวันเกิดก็ได้อ้าวงั้นผมไม่ให้ดิทั้งนั้นนะ เฮ้ยได้มาครึ่งหัวใจแล้วว่ะ เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเราไปปลูกต้นไม้ดีกว่าครับ ปลูกต้นไม้แล้วว่าปลูกพืชปลูกพืช ผมมีเคล็ดลับมาบอกนะครับว่าวันเกิดเนี่ยเราจะสามารถที่จะเพิ่ม ค่าความสัมพันธ์ได้ถึง2เท่าเลยนะเว้ย ถ้าเราให้ของขวัญที่ถูกต้องอะ แต่เหมือนใบหยกจะให้ของไม่ถูกต้องปะ
ไม่เป็นไรไม่เสียใครก็ได้
จริงจริง
ไม่เสียใครก็ได้ไม่เป็นไร
เฮ้ยอยู่คนเดียวด้วยหมอนี่
introvert อะดิ
ไปตีไม้ต่อดีกว่า
เออ เอา เอ้ยเดี๋ยวนะ เกินโบเนี่ยเกินดีกว่าช่างแม่ง ทุกอย่างมันมีค่าคุณค่าในตัวของมันเองนะเว้ยใบหยกรู้ปะ ฮัลโหลเฮ้ย
เมื่อไหร่เราจะได้เก็บเกี่ยวพืชผลครั้งแรกอะ
ก็คุณไม่มาทำฟาร์มมันจะเก็บเกี่ยวได้ไหมล่ะ ตกปลาปะมีใครตกปลาอยู่ไหม
ผมนั่งดูแมลงอยู่
นี่ดูแมลง หนึ่งในแมลงอ่ะ
เฮ้ยมันบินบินอย่างไวเลยว่ะแมลงเนี่ย
คุณเล่นเป็นหรือเปล่าเนี่ย
มันปาหินอัดก่อนแล้วค่อยจับได้ปะ
โอ้โห คนเถื่อนจัดเลย
ปาโปเกบอลไปก่อนอะไรเงี้ย
จริง โปเกมอนโอ้โห
โปเกบอล
เนี่ยแหละคนเถื่อนอ่ะ
อืม คนเถื่อนแม่งตัดไม้แล้วไม่เก็บเศษไม้ด้วยนะ
เนี่ยผมสามารถมารดน้ำขโมยแปลงคนอื่นได้ปะ
รดน้ำเราได้ขโมยมันก็ได้ก็ต่อเมื่อมันสุกปลูกเสร็จแล้วอ่ะ
เออผมจับได้แต่หอยทากอะ ตัวอื่นมันเร็ว
ก็สะท้อนคุณด้วยเหรอ
มันไฮใหญ่
ก็สะท้อนตัวคุณอยู่ดีไหมเหรอ จับได้แต่หอยทาก เนี่ยคุณก็มาซื้อแมลงวันผมตัวละ50ไปละแล้วคุณก็ไปลองไปเก็งกำไรดูว่า เอาไปขายเอยคุณจะขายเท่าไหร่ ถูกปะ
เออที่ 20ปะล่ะ
ใครบ้าขายแมลงวัน50 เหรียญวะ
เอา ก็เหมือนกับนี่ไงใน Power อ่ะที่เราเอาของมาตั้งขายแล้วคุณก็ไปลองเก็งกำไรดูอะ
โอ้
ไม่เอาไปหยก
ย
ใครอยู่ไหนกันบ้าง
ทำไมจับผีเสื้อไม่ได้เลยวะ อุ้ย
พระเจ้ายังไม่พร้อม
นี่แน่
ขัดพื้นต่อไป
ได้ผีเสื้อแล้วเป็นผีเสื้อแดงอินเดีย
ผีเสื้อแดงอินเดีย
ที่ผีเสื้อจริงเหรอวะแม่งเอกบุ้ง
บูลลี่ด้วยนะ
โอ้โห ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ ตกปลาซะหน่อยเดี๋ยว
สัก6 โมงค่อยกลับไปตีไม้
ขยะ เยี่ยมเลย รอให้ปลางับเหยื่อ ฉลามชอบงับคุณปะ
อืม
โอ้ยได้แล้วผีเสื้อหนึ่งตัว
เฮ้ย
เก็บเก็บหมดเก็บหมด
ว่าเดี๋ยวมันจะมีอีเวนต์พิพิธภัณฑ์มานะ
หอยทากเก็บหมด
มา ตกปลาดีกว่า ตกปลาในนี่ว่าประโยค
มอนฮันเอา
น้ำพุอะ
น้ำพุ
นะพู
คือแค่กะเอาหาเฉยไม่เฉยมีหน้าจริง
เขาไม่หาคุณด้วยดิ ตัวนี้เหรอ62เซนปลาสักใหญ่ ตกตั้งนาน แต่แค่เนี้ย
ตัวใหญ่ไงตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ตีไม้ต่อดีกว่าเบื่อละ
เฮ้ย แล้วไม่ตกปลาด้วยตีแต่ไม้เฮ้ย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  โหเกรดมันขึ้นอย่างไว ใครจะไปจับได้
เฮาชัดเลยปลาสักใหญ่ มีดาวด้วย
มีดาวด้วย
ดาวคืออะไรวะ
ดาวขายได้แพงขึ้นครับ
เฮากินเองเลยแบบนี้
ชัดเลย เพราะว่าควรจะตกปลาให้ได้ดาวหมายถึงว่าถ้าเราตกปลาไปเรื่อยเราจะ
หักเลย
up skill การตกปลาเราแล้วเราจะได้มีโอกาสได้ดาวมากขึ้น
อ่าแล้วถ้าเราได้ใบปลิวอ่ะ
ได้ไปปิวก็จะไม่นับ
อันนี้ปลาเรนโบว์
ให้ประโยคว่าใบปลิว
ปลาเรนโบว์ขายได้ถูกไหมแล้วก็ใบปลิวขายได้เชอร์รี่เห็ดหอมผีเสื้อลายไม้ผีเสื้อแดงอินเดีย
อืม ขายให้หมดเลย
เห็ดมอรัล
พิพิธภัณฑ์มาเมื่อไหร่เราค่อยไปบริจาคไว้
ไข่ตำข้าวมังคุด แล้วก็หอยทาก
ตอนนี้เราต้องการเงินเข้าใจ
ใบหยกมันเยอะ
หาประโยชน์เลยนะวินประโยชน์เหรอ่ะ
ทำงานเยอะทำงานเยอะ เอ้ยไม่ได้ต้องเก็บของให้เป็นที่
ปลานิล
ลืมละ เอ้ย
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ขยะ
ว่า
อืมกุ้ง lobster
ดูดีกว่า
กุ้ง lobster เดี๋ยวอีเวนต์มาเราก็ต้องไปเมืองด้วยนี่หว่า มีงานให้ทำเยอะนะเนี่ย ของเต็มแล้วอะ
อยากได้ดอกไม้อ่ะมันมีแบบ
เฮ้ยแมงวันแมงวัน
แหล่งฟาร์มดอกไม้ไหม
มีครับ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
แต่เขาเก็บกันไปหมดแล้วครับ เฮาแมงวันติดดาว
<laughs> เห็นแมงวันไชนี่เหรอ
เออ เฮ้ยจะ ช่องเก็บของเต็มแล้วก็รู้สึกเหนื่อยล้า เหนื่อยล้าขึ้นมาทันทีอะเราต้องกินซะหน่อยแล้วล่ะ โอเค ได้พุชมอสมาพุชมอส
ได้ปลาสลิดหิน
ปลาสลิดหิน
อะไรวะเนี่ย
ว่าตัวนี้น่าจะจับยากแน่เลย ขนปุกปุยเหลือเกิน
อุ้ยได้ปลาปักเป้า
เฮ้ย ไม่ไปปักทำไมเป้าอ่ะ
ผมว่าตรงนี้ไม่ค่อยดีขยะเยอะไปหน่อยย้ายที่ดีกว่า
ขยะเยอะไปหน่อย
ดูดีดิ้นแรงมากดิ้นแรงมากใช้นี่แน่นอน
เฮ้ยหอยทาก อือปะจับจับ ช่องเต็มลืม เราโยนอะไรทิ้งดีนะไม้แล้วกัน
เฮ้ยนี่ไงถ้าตรงนี้มีคนยืนตกปลาแปลว่าตรงนี้ต้องดี
คือใครตกอะสุภโชคเหรอ
มาการอะไรไม่รู้
เขาอาจจะโยนใบปลิวลงบ่ออยู่ก็ได้
NPC ตกปลาอยู่ เฮ้ยทำไมเบ็ด
ทำไมแต่
NPC มันยาวกว่าผมอะ
เบ็ด NPC ยาวอะ
โอ้ยโอ้ยผมได้ปลาแม
คัน เครื่องไปไกลมากเลย
คเคเรล 33เซน
คือถ้า
โอเคได้ยัง
คู่คุณอัปเกรดเบ็ดได้นะ แล้วถ้าเบ็ดถูก
ไม่เรามีตังค์ด้วยเหรอ
เออไม่มีอะดิตอนเนี้ย ก็อัปเดตอัปเดตเกรดอะเอออัปเดตเกรดฮะ
อัปเดตเกตนะฮะ
เอออัปเกรดเบ็ดอัปเกรดเบ็ดมันจะได้นี่มันจะได้ มันจะได้ตังค์ใช่ฮะ
ฮะ
ฮะ
อันนี้คืออัปเกรดแถมตังค์เหรอเนี่ย
ไม่ไม่อัปเกรดเบ็ดแล้วมันจะได้นี่มันจะได้ยาวขึ้นเออยาวขึ้น อ้าวแล้ว stamina เราหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะไป
เออ
ทำสิ่งที่ควรจะทำ
ก็คือนอน
อ๋อ รีบจังอะ เก็บของป่าอย่างไงแล้ว
ตรงนี้ก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะเนี่ยขยะเยอะเหมือนกันเลย
เนี่ย เห็ด เอยวาซาบิเอยโอ้ยของดีนะ พวกนี้เป็นเงินพันทองทั้งนั้นเลยนะประโยชน์รู้ปะเนี่ย
ใบปลิวมันตอดเบ็ดได้ด้วยเหรอวะ
ฮะ คืออะไรวะ
มันเป็นใบปลิวแท้มัน
ผีเสื้ออัสซัม
มากินเบ็ดเฉยเลย
ว่าผีเสื้อบางตัวนี่ผมเก็บไว้บริจาคดีกว่า
เฮ้ยปลานี้มันเซียน
เซียน
เฮ้ย
อ๋อ
ไอปลาถึงเป็นนะ
แม่งแบบ pattern แม่งแบบเร็วมากอะ
เจอไอ้หมึกทรายมาที่ผมเจอเปล่า
เอาเรื่อง <laughs>
หมึกกล้วยปะล่ะหมึกกล้วยหมึกกล้วย
เออก็ได้แล้ว
เออหมึกกล้วย
ไอ้หมึกอะไรนะ
หมึกชีปลาขาวอะรู้จักปะ
อ๋อ
เออ
อุ้ยแมคเคอเรล
ฉันอยาก แมคเคอร์เร็วแล้วแมคเคอร์ช้าปะ
แมคเคอเรลตัวเป็นฟุต โยนให้กินได้ทั้งครอบครัวเลย
ฮะ ผมไม่กินนะหนึ่ง เอาไปขายดิ
ปลานี้ให้ปลาปักเป้าแน่เลย นี่ปักเป้ากำกุด
ปักเป้า โห สามิน่ามันลดเยอะมากเลย
แบบเนี้ย แมงกะพรุน
<coughs>
แมงกะพรุนมา
แมงกะพรุน
10 เซนหนึ่ง
แมงกะพรุนแมงกะพรุนหัวกระสุนปะ
เฮ้ย
อืม
แมคเคอเรลผมตัวเป็นฟุตเลยนะครับ
เหนือ
กูเป็นฟุตอะไร ตัวเป็นเท้าเหรอ
33 เซน
อะไรเขาโตเป็นเมตรกัน
เออ
อ้าว
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย โอ้โหอย่างไว
เอ่อ
ใครจะไปจับได้ เจ้าไม่ทันแม่งเอ้ยเซ็งจัง
นึกว่าเรียกจัดเมื่อกี้
<laughs>
<laughs>
คุณใหญ่ผมเรียกจัดเหรอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ อุ้ยได้แมงกะพรุนเหมือนกัน
ไหนมือไหน ไหนมือไหนที่จับ แมงกะพรุน
มืดแล้วมืดแล้ว
ภาษาพาวเวอร์ฟิตน่าผิดหวังมากใช่ครับ เอานี้ไปเลย
โอเคแต่ lobster ไปดีกว่าไปตัดไม้ละ
เจอ lobster ก็ดีแล้วไม่ใช่ lobster มันแพงวะ
หรอไม่รู้
เฮ้ยมัน lobster เลยนะต้องแพงดิ
เฮ้ยผมแมคเคเรลผมแพงกว่าว่ะ
ไม่แล้วแมคเคอร์ช้าแพงปะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
เอ้ยใครตีวะเหลือตอเนี่ย
ก็มีอยู่คนเดียวอ่ะฮัลโหลไม่ต้องมาเนียน
ผมว่าโดนใส่ผมว่าในบีโดนใส่ความว่ะ
ในบีเราใส่ความอะไรผมจะไม่เคยตีไม้เลย คุณแต่หินกับหญ้าเนี่ย
นี่ต้นไม้ไม่ขาย เดี๋ยวขายหมดเอ้ยขยะไม่ขายนี่หว่า
ขอเก็บอันนี้ไว้หน่อยแล้วกัน ทำวันนี้ทำเงินได้เยอะนะครับพรุ่งนี้เราจะซื้อต้นไม้มาปลูกเพิ่มนะครับ
ไปตีไม้ให้เสร็จก่อน
ไปคุมงานประโยคเดียว เอ้ยอะไร
เอาเสร็จแล้วตัดหญ้าเดี๋ยวตัดหญ้าเดี๋ยว
ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจอ่ะ เดี๋ยวคุณจะกลัวหญ้าทำไม
โอ้โหแล้วตัว 115เลยนี่หว่า
หญ้ามันเอาไว้ให้สัตว์กิน
อ้าว
เก็บไว้ทำอย่างอื่น
ตีหินนี่หรอนี่ตีหินตีหิน
ไม่หรอกไม้ตรงนี้คุณไม่ตีอ่ะ ตอเนี่ย
ไม่รู้ผมอ้าว
ตอเนี่ยตีเก็บตอด้วย
ไม่ ตีไม่ได้ ตีหินนี้แล้วกัน
ตอเฮ้ยฮัลโหล อ่ะได้ได้ได้ประโยคได้
มันไม่คุ้มแรงหรอกตออ่ะ
ไม่คุ้มแรงอะไรวะไอเกมไหนที่มันไม่ตัดตอนะไอประโยคเนี่ย
ทุกเกมครับ
ว่าครับ
อืมเยี่ยมเลย คุมงานละคุมงานละ อันนี้ชาวโลกจะได้เห็นนะครับว่าถ้าคุณไม่ตัดตอมันจะเป็นยังไงนะครับ
Lobster นี่ขายเป็นร้อยเลยนะเนี่ย
ต่อเฮ้ยต่อ เออ ประโยคเขาไม่ตัดต่อจริงนะเว้ย
โอ้พี่ตามทำไมก็แยกกันดี
เออ
ตีหินกันตีหิน
เนี่ยประโยคเขาเดี๋ยวดูดิเนี่ยพวกเนี้ย เขาไม่ยอมตัดเลยนะดูเดี๋ยวมันมัวแต่มาตีหินตีหินอะไรไม่รู้นะ
เออ เออ
ต้องหักเงินเดือนแล้ววะ
หักเลยหักเลยหักเลย
เออรอบหน้าไม่ให้ซื้อกระเป๋านะครับ
ผมทำงานหนักสุดเลยนะ
คุณไม่ตัดต่อ
ตองมันตัดทีหลังได้
ตัดทีหลังอะไรมันไม่มีที่จะเดินแล้วเนี่ย
ชนะมืดแล้วว่ะ
ไปดีกว่า
เหลือหกเหลือหก